ครับสวัสดีครับเพื่อนๆมา วัดป่าสันติธรรมสันติธรรมบ่ลูกหล่ะ วัดป่าสันติธรรมบ้านหนองหลักช้างเฮาครับ ได้มาไหว้พระ มาสั่งส่งนักศึกษาหรือว่าส่งนักเรียนนี่แหละครับรถวัดโพธารามบ้านสังแป้น ได้มาไหว้พระ มารอเบิ่งนกยุงเพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งนกยุง หลานชายน้อยอยากเบิ่งนกยุงครับ ก็ได้มาแวะ ส่งนักศึกษาพร้อมครับนักเรียนเพิ่นก็ อยู่วัด พระอาจารย์บึงเฮานี่ล่ะ
กระรอกที่ไหนอ่ะ
นี่ครับหน้าตาเพิ่นก็ไปเรียนหนังสืออยู่ วัดบ้านโพนงามครับ <laughs> เป็นนักเรียนนักศึกษาใฝ่เรียนใฝ่รู้ครับผม ครับนี่แหละ นี่คือนกยุงครับ วัดป่าสันติธรรม บ้านหนองหลักช้างครับ เพิ่นมีนกยุง หากินตามธรรมชาติของเพิ่นครับ นี่คือนกยุงครับผม หน้าตา เป็นตาฮักครับ เพิ่นก็อยู่กับวัด นำพระอาจารย์บึงครับ นี่ครับก็พากันรอ เบิ่งบริเวณวัดเพิ่นนี่แหละครับ หาเบิ่ง นกยุงก็มีหลายอยู่ครับหลายตัว นี่ครับนี่ก็ศาลาอีกหลังหนึ่งครับ ศาลา วัดป่าสันติธรรม บ้านหนองหลักช้างตาลเนิงเฮานี่แหละครับ นี่หยังครับอยู่ในนี่ โอ้ <laughs> โอ้เสียงเพิ่นฮ้อง ห่านครับ มีเพิ่นเรียกว่าห่าน <laughs> 1 2 4 ตัวครับมี4 ตัว เอาขอบคุณครับทักทาย เพิ่นมาทักทาย นี่ครับพากันย่างเลาะๆไปเรื่อยๆครับในบริเวณวัด ป่าสันติธรรม บ้านหนองหลักช้างตาลเนิงโนนตูมเฮานี่แหละครับ ตามหมู่บ้าน ตามชุมชน ก็สะอาดดีครับวัดเพิ่น ดูควายเพียกควายดอนไปเบิ่งควายดอนครับเพิ่นมีควายดอนอยู่ อยู่ไสล่ะ ตัวยังยุ่งบ่โอ้ไปเบิ่งนกยุงอีก ครับเบิ่งไปนำกันครับนกยุง อ๋อนมัสการครับผม <laughs> มาส่งนักเรียนเพิ่นก็ได้มาย่างเลาะวัดครับ ครับผม มากับรถเพิ่น <laughs> ไก่ต๊อกไก่ต๊อกนี่ครับพี่น้องเบิ่งนำกัน ไก่สิสูญพันธุ์แล้วล่ะไก่ต๊อกก็ได้ เพิ่นยัง เลี้ยงไว้อยู่ครับ บ้านเฮาบ่ค่อยมีครับผม เนี่ยกุฏิเพิ่นก็ปลูกไว้ครับ นี่ไปเรื่อยๆหลายกุฏ กำลังเดินลงไปแล้วครับ กำลังย่างไป ครับคือไก่ตอกเพิ่นเอิ้นว่าไก่ตอกไก่ตอก ตอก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  ไปแล้วผัวกับเมียเพิ่นมั้งหรือเล่นไหนล่ะ เห็นอยู่คู่หนึ่งครับสองตัว ครับประมาณนี้ครับนี่คือ บริเวณวัดครับ
เบิ่ง ควายดอน
ไปเบิ่งควายดอนควายเพียกครับ
ไปดูควายเผือกไป
เดี๋ยวก็พากลับแล้วลูก ครับเปลี่ยนพามาเบิ่งนกยูงครับอยู่วัด ครับโอ้มันโซ่ความงามขึ้นครับผมนี่คือนกยูง ตัวผู้ครับตัวผู้นี่ตัวผู้ เอาสวยครับสวยเอาโชว์เลยครับโชว์โชว์ โชว์ให้พี่น้องเบิ่งดู นี่คืออยู่วัดป่าสันติธรรม บ้านหนองหลักช้างครับ นี่คือนกยูงตัวผู้ครับตัว งามครับงามงาม นกยูงครับ มาทางผีมีบัฟฟาโลเพิ่นว่า นักเรียนเพิ่นว่ามีควายดอนครับควายเพียก พุ่นน่ะ นี่ครับ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ มีอยู่4ตัวครับควาย อ้วนดีครับอ้วน โอ้ เพิ่นโซ่ความงามแล้วครับผมคุณ งามงามงามนี่คือนกยุงครับ เอาหันหน้ามาลูกหลาหันหน้ามามาโซ่พี่น้องเนี่ยเด้อ ดีมากครับเก่งมากเก่งมากสาธุสาธุครับผมครับผม ครับผมทักทายเพิ่นทักทายครับเพื่อนๆ โอ้สวยงามครับ ทักทาย ญาติพี่น้องมาเยี่ยม เอาอีกดูครับเอาอีกดูทักทายดู ทักทายครับ นี่คือพ่อพันธุ์ หรือว่าตัวผู้ครับตัวผู้ ของ นกยูงเพิ่นก็อยู่ธรรมชาติหากินเพิ่นก็ปล่อยไว้ครับบ่ได้ มัดได้ผูกบ่ได้ขัง ปล่อยไว้ธรรมชาติ มันก็อยู่กับวัดนี่แหละครับ ครับประมาณนี้ ขอขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆทุกคนครับที่เขา มาทักทายดูแล พ่อใหญ่ตะเสน <laughs> คอยกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง จะได้มีกำลังใจ จะคลิปอีกคลิปหน้าครับคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม ขอให้พี่น้องทุกคน มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ เฮงๆปังๆหอดวันที่1ที่16คลิปนี้ก็ขอหยุดไปก่อนครับ เอาทักทายแล้วทักทายแล้ว เวลาจะกลับแล้วทักทายแล้ว ครับสวยงาม กลับกันเด้อ ไอ้นกยุงเลย กลับแล้วมื้อหน้าสิมาเรียนน้ำไหม ครับก็สวัสดีครับเปลี่ยน